안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวกันดีกว่าเพราะว่าล่าสุดเลยในตอนนี้สาวๆ Blackpink ที่ขึ้นคอนเสิร์ตแล้วนะครับแต่ว่าเป็นรอบ ซาวด์เช็ค นะครับเริ่มต้นเวลาประมาณห้าโมงเย็นของทางประเทศไทยเราสาว Blackpink ขึ้น ซาวด์เช็ค ให้กับแฟนๆในแบบคนที่ซื้อตั๋ว วี ไอ พี ทันได้เข้าไปดูรอบ ซาวด์เช็ค ก่อนใครได้เจอสาวๆ Blackpink ก่อนใครเลยวันนี้ลิซ่าเนี่ยมาในลุคที่เท่มากๆจากที่ขึ้นซ้อมไปนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ลิซ่าของเราเนี่ยแวบไปถักเปียผมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับลุคถักเปียแล้วก็หน้าม้านะครับแต่ว่ายังเป็นเสื้อตัวเดิมแล้วก็กางเกงตัวเดิมที่ขึ้นซ้อมเพลง Money แล้วก็ LALISA เมื่อกี้มาซาวเช็คครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่า energy แต่ละคนสดใสมากๆทั้งร้องทั้งเล่นทั้งเต้นนะครับถึงแม้ว่าอากาศจะไม่ค่อยเป็นใจครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันไปหน่อยแต่ว่าดูเหมือนจะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวลิซ่าเนี่ยมีการแบบขยับเสื้อให้ลมตีด้วยนะครับเพราะว่าน่าจะอบอ้าวจริงๆแหละฝนจะตกก็ไม่ตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็แดดไม่มีมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าคิดถึงประเทศไทยเราเลยก็ได้นะครับตอนที่มันอบอ้าวมันเป็นยังไงเนี่ยที่มาเลเซียในตอนนี้ก็น่าจะประมาณนั้นแต่ใดๆก็คือลิซ่าเนี่ยน่ารักจริงๆนะครับวันนี้สดใสร่าเริงสุดๆไม่รู้ว่าเอา energy กลับมาด้วยขนาดไหนนะครับแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยลิซ่าไม่อ่อนโยนเลยจริงๆลุคนี้เท่บาดใจพอมาเจอผมเปียแบบนี้เขาให้เนี่ยก็ยิ่งเท่คูณสองนะครับแต่ว่าความดื้อความซนของลิซ่าบนเวทีนั้นก็ยังคงเหมือนเดิมเลยมีการทำท่าแปลกๆชูท่าหัวใจยังไม่พอแต่ว่าประกอบท่ารำไทเก๊กเข้าไปด้วยก็เป็นลิซ่าที่เป็นลิซ่าแบบนี้จริงๆนะครับผ่านไปเพียงแค่เดือนเดียวเองแต่รู้สึกว่ามันนานมากๆเลยหลายๆคนบอกว่าคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆเวลาที่สาวๆนั้นอยู่บนเวทีไม่ว่าจะเป็นรอบซาวเช็คหรือว่ารอบแสดงจริงก็ตามโดยเฉพาะเหล่ามัมหมี่ของลิซ่านะครับพอมาเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยยิ้มแก้มปริกันไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้เข้าไปอยู่ในคอนเสิร์ตวันนี้ก็ตามหรือว่าคนที่ติดตามอยู่ทาง Twitter ตามโลกโซเชียลต่างๆเนี่ยเห็นลิซ่าสดใสร่าเริงแบบนี้ทุกคนก็ดีใจและก็อยากส่งกำลังใจให้กับลิซ่ากันรัวๆเลยนะครับ entertain ทักทายแฟนๆที่มาเลเซียดีสุดๆแถมยังมีการเล่นๆกันกับโรเซ่ด้วยรอบซาวเช็คยังขนาดนี้นะครับบอกเลยว่าแสดงจริงเนี่ยคูณสิบไปเลยในตอนนี้ลิซ่าของเราเนี่ยก็เริ่มแต่งหน้าทำผมรอแล้วนะครับมารอดูชุดในคอนเสิร์ตครั้งนี้กันดีกว่าว่าพักไปหนึ่งเดือนชุดใหม่กี่เซตกี่ใจจะมากันนะครับแต่ที่แน่ๆรอดูกันได้เลยสำหรับในวันนี้นะครับใครที่ชอบลิซ่าในลุคนี้กันบ้างกับการถักเปียเท่ๆทรงพูริสแบบนี้บนเวทีตอนรอบซาวเช็คนะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยหรือว่าใครที่คิดถึงโมเมนต์แบบนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ยมารอดูกันนะครับอีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเราก็จะได้ดูกันแล้วกับคอนเสิร์ตของ Blackpink BornPink World Tour ที่มาเลเซียกัวลาลัมเปอร์นั่นเองนะครับมารอดูชุดใหม่มารอดูโมเมนต์ต่างๆบนเวทีนี้กันดีกว่าว่าจะมีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ